สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนารัตน์ ราชบรรเทา
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกิติศักดิ์ ผมประดิษฐ์
รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี วันนี้จะมาเดี่ยวโหวตในลายสาวน้อยหยิกแม่ วิดีโอนี้จัดทำเพื่อการแข่งขันดนตรีของบิ๊กซีเท่านั้น ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ ขอบคุณครับ